ข่าวสารจากพระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก มาถึงท่านวันนี้มีดังนี้ จงให้ความรักของเรา ห้อมล้อมเจ้าไว้ ภายใต้พระสิริของเรา จงนิ่งสงบ อยู่ภายใต้การสถิตอยู่ใกล้ของเรา และ รับเอาสันติสุขจากเรา ลูกเอ๋ย ช่วงเวลาที่เจ้าเข้ามาหาเราด้วยใจที่สงบนี้ อยู่เหนือกาลเวลาใดๆและผลที่เกิดจากการใช้เวลาด้วยกันกับเรา ก็มากเกินกว่าที่เจ้าจะนึกฝันได้ จงถวายเวลาของเจ้าเป็นเครื่องบูชาแก่เรา แล้วคอยดูเถิดว่า เราจะอวยพรเจ้าและผู้ที่เจ้ารักมากมายสักแค่ไหน เมื่อเจ้าให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา เจ้าจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ จากภายในสู่ภายนอก ผ่านทางความสัมพันธ์อันสนิทสนมของเรา เรา จะปั้นเจ้าให้เป็นไปตามอย่างที่เราตั้งใจไว้ สิ่งที่เจ้าต้องทำก็คือ ยอมให้เราเป็นผู้สรรสร้างปั้นแต่งและทำงานในตัวเจ้า จงอย่าฝืนหรือเร่งงานนั้นเลย แต่จงชื่นชมกับจังหวะชีวิต ที่เราเป็นผู้กำหนด ลูกที่รักของเรา จงจับมือเราไว้ ด้วยความเชื่อใจ เหมือนเช่นเด็กเล็กๆที่จับมือพ่อแม่ แล้วหนทางข้างหน้าของเจ้า จะเปิดออก ให้เจ้าเดินก้าวไปทีละก้าวทีละก้าว